ต้องไปหา Netherite ใหม่ จะบอกว่า save ที่เราหา Netherite มันหายอะก็คือโทรศัพท์เราพังใช่ไหม save มันหายก็คือสิ้นสุดที่ EP ที่40 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใหม่ ก็หา Netherite ใหม่ไม่ยากหรอกแป๊บเดียวเพราะเรารู้พิกัดหมดแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหน พวกแผ่นอัปเกรดอะเราย้อนดูคลิปแล้วก็หาเอา ที่เราไม่ได้มาลงคลิปเลยเนี่ยเพราะเราป่วยนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นหวัดธรรมดากินยาก็หาย สุดท้ายหาคออักเสบโอ้โหต้องกินยาฆ่าเชื้อก่อนจะหาย อันนี้ก็ยังไม่หายดีหายประมาณ 80% แล้วก็พอมีเสียงอยู่ เอาชุดเกราะออกมาเลย นี่เอาไว้ให้หมดเลยชุดเกราะสำรองเสื้อ โอเค ถึงเวลาอัปเกรดแล้วสินะ บอกเลยว่าโคตรเปลืองเพชร แล้วก็ใส่ Enchant Soul Speed ให้รองเท้าด้วย แล้วชุดเกราะนี้รู้สึกก็ต้องเปลี่ยนหน่อยไหม ก็เปลี่ยนเลย เพื่อความสวยงามใช้เพชรเลย ใน episode นี้เราจะไปสำรวจโลกกัน เราจะไปหา Pale Garden แล้วก็ไปดูแบบโลกใหม่ด้วยว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง อัปเดตใหม่มันจะมี particle ใบไม้ร่วงใช่ไหม ไหนอะ ไหนอ๋อมีอยู่ เห็นอยู่เมื่อกี้ ก็มีอยู่ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะมี particle ใบไม้ร่วงต้นอาคาเซียมีปะ แปลว มีแค่ต้นโอ๊กเหรอเนี่ยเห็นไหมต้นโอ๊กมีอ่ะ มี particle ใบไม้ร่วง ไงคิดถึงไหม ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้มานาน คิดถึงไหม พวก สวนสัตว์ นี่ไง เต่า เตรียมไฟ world rocket ได้พร้อม เพราะว่าเราจะไปสำรวจโลกกัน มา ไฟ world rocket เอามา2กอง 3กองก่อน ปะ สำรวจโลกกันดีกว่า นี่ โอ้โห บิน ถ้าเกิดฝนตกจะบินเร็วกว่านี้นะ แถวนี้เป็นแบดแลนด์สินะ แถวบ้านเรา แถวนี้เรายังไม่ได้เปิด world เลยนี่ นี่ โอ้โห ยังไม่ได้เปิด world จริงๆนะเนี่ย เพราะมันมีต้นกล้าเล็กๆของทะเลทรายอยู่อะ เห็นไหมโอ้โห อุ๊ย แบต <laughs> จะหมด ใจเย็น ใจเย็น นี่ก็จะเป็นต้นหญ้าอย่างนี้ โอ้โห เป็นต้นหญ้าสีซีดๆของทะเลทราย อุ้ยมืดแล้วเหรอ มืดแล้วอะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีใบไม้ร่วงนี่ ก็จะเป็นใบไม้ร่วง สามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้ อุ้ยใบไม้ร่วง นี่ โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้เป็น jungle สินะ อุ้ยอุ้ยแมงมุม มา ขวานแรง ขวานแรง โอ้ยมืดแล้วอะ ค่อนข้างอันตราย อยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอเลย pale garden ถ้าเกิดจะหา pale garden ให้ง่ายเราต้องหาไอเนี่ย ที่มันเป็น biome dark oak อะ นั่นแหละจะหา pale garden ง่ายขึ้น เมื่อกี้ fight กับ skeleton โอเค เหมือนจะไปแล้วมั้ง skeleton อุ้ย ยังไม่ไป มา เราอยู่ที่สูง มาสิ ฉันก็โจมตีไกลได้ เอาหนีแล้วตัวนั้น มา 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 สู้กันหน่อย แตก โอเค เราพักแรมที่นี่แหละ เดี๋ยวขึ้นไปสูงๆกว่านี้ดีกว่า เดี๋ยวมีตัวอะไรมายิงอีก ตั้งแคมป์พักแรมที่นี่แหละ โอเค ขึ้นมาละ เราต้องคราฟเตียงสินะ มาเลย ไม้ สักหนึ่งล็อกพอ แล้วก็โต๊ะคราฟ จากนั้นก็ต้องการขนแกะ กล่องสตริงมาเลย 3ขนแกะ โอเค แล้วก็เอาไม้มาแปรรูป จากนั้นก็วางโต๊ะคราฟ แล้วก็คราฟเตียง ไว้เบสมาเลย โอเคเก็บของให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะนอน อ่ะ เก็บของให้เรียบร้อย วางเตียงอ้าว ทำไมมันวางไม่ได้อะ หรือว่าเตียงวางใบไม้ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรเรามีทางแก้อยู่ ตัดไม้มาหนึ่งต้น แล้วก็ขุดลงไป ในเมื่อวางบนใบไม้ไม่ได้เราก็ต้องวางบนตอไม้ โอเค อ่ะขุดหน่อยให้เรากระโดดได้แล้วก็ นอน อยู่แถวไหนนะ อุ้ยอุ้ย หมดจะเจอก็เจอเลย โอ้เป็น pale garden หูยเป็นป่าสีซีด pale garden บทจะเจอก็เจอเลยอ่ะ นี่สินะเขาที่เขาเรียกว่า ป่าสีซีด ลองตัดต้นไม้ไปก่อน เพราะว่าเราจะเอา sapling มันด้วยมาไปปลูกที่บ้าน คือเราอ่ะจะซื้อ Minecraft ในคอมใช่ไหมเพราะเราจะเล่น Minecraft bedrock อ่ะ แต่ Minecraft bedrock เนี่ยมันต้องซื้อพร้อมกับ Java ใช่ไหมเราไปดูราคา1,000 กว่าโอ้โห โอ้มันแพงอ่ะไม่ไหวจริง แล้วก็ คนบางคนเขาจะบอกว่า Minecraft เนี่ยเป็นเกมของเด็กเล่นใช่ไหมแต่หารู้ไหมว่า Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่โคตรจะแพงเลย โอ้โห แพงมากแพงจริง หา sapling พอเรามาข้างนอกท้องฟ้ามันสดใสใช่ไหมแต่พอเราเข้ามาในนี้ เฮ้ยท้องฟ้าเปลี่ยนสี เห็นไหมท้องฟ้าเปลี่ยนสี เหมือนท่านผู้ชมดูไม่ชัดเหมือนท่านผู้ชมดูไม่ชัดเดี๋ยว เทคตัว โอเคขึ้นมาแล้ว เนี่ยพอเราอยู่ที่ไบโอมนี้ใช่ไหมท้องฟ้าจะเป็นสีเทาแบบ ดูเหี่ยวเฉา แต่พอเราข้ามไปไบโอมฝั่งตรงข้ามอ่ะ เอา ต้องอยู่ไกลกว่านี้เหรอ เห็นไหมท้องฟ้ามันก็จะกลับมาสดใส ก็คือเป็นบรรยากาศของแต่ละไบโอม เห็นไหมท้องฟ้าสีเทา มืดแล้วโอ้โห หาคริกกิ้งก่อน ไอตัวผีตัวนั้นอะที่มันเป็น ที่อยู่ในป่านะคริกกิ้ง ต้องมี night vision ไม่งั้นหาไม่เจออันนี้เจอแล้วคริกกิ้ง ดูสิ นี่ไงคุณกิ้งไงได้ ไงได้ อีกินข้าวโชว์ เขาไม่ทำอะไรหรอ ไปละอุ๊ย โกโกวาโกชี ALU วะเนี่ย ไป ไม่ทำอะไรจริงๆหรอ จริงๆเราหันหลังมันต้องตีนะ อ่ะ ไม่ตีเหรอ ตีกันเลยเถอะไม่ตีกูเหรอ โอเค คิงกิ้งไฮตรงนั้น ตีกูละ อ่ะใจเย็นนั้น นี่ไงคุกกิ้ง โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอะไรโอ๊ย อีวี่ เอาแล้วแกแตกไปเลย ว้ายแมงมุมบ้า เราก็เดินหาไปเรื่อยๆเลยเผื่อจะเจอคุกกิ้งอีกตัวหนึ่ง อาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ ไหนเจอไหม ถ้าเจออุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ครีกิ้ง ใจนายอ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอเค หาโอ๊ยมันตีเราอะเราต้องหันมามองมันแล้วก็ขุดไปด้วย นี่ไงคิวกิ้งฮาร์ด ใช้ซิลทัชขุด จำมันใช้ซิลทัช อ่ะ ซิลทัช นี่แหละโอ้โห ซอมบี้ไง เอ้ยโอ้ยจอสะบัด เออ ควิกกิ้งก็มีเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าจะมีน้อยเพราะป่ามันเล็กไง วิ่งนี่วิ่งตามมาอย่างเร็วเลย ตัดไม้ เพราะว่า sapling เรายังไม่ครบ4อันเลยมันต้องให้ได้4อันถึงจะปลูกได้ เรามาลองวางไม้กันดีกว่า นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้ ถ้าเกิดปอกเปลือกล่ะ โอ้โห ก็จะขาว ขาวแบบไม่ใช่ขาวใบเบิร์ดอะขาวซีด มันก็จะมีที่ปอกเปลือก ไม่ได้ปอกเปลือก ถ้าเกิดเป็นไม้แพงจะเป็นยังไง อุ๊ย <laughs> เดวิชั่นหมด อ๋อ มืดแน่เลย อ่ะวายมืด ได้ยังมืดเลย โอเค ต้องทำไม้แพงก่อน ปักท็อตไม่ได้ด้วยใบไม้ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ ปักท็อตไม่ได้อีก ที่ก็จะ เป็นใบแพง โอ้โห สีซีดมาก ปักท็อต เออ เพื่อความสว่างในการรีวิว ขออนุญาตปักท็อตหน่อย อ่ะปักท็อต เอาปักทำไมเช้าแล้ว โอ้ยจะปักท็อตทำไมเดี๋ยวเช้าแล้ว โอเค เห็นไหมเราสามารถ ทำเป็นประตูได้ด้วยโอ้ เป็นประตูแบบสีซีด แบบไม่มีชีวิตชีวาอะไรประมาณนี้ เฟนเกตก็มีโอ้โห เยอะไปไหน ก็ถือว่าเยอะใช้ได้ มันจะมีแผ่นป้ายด้วยใช่ไหมแต่ว่าเราคงคราฟป้ายแบบแขวนไม่ได้หรอกเพราะว่าเรายังไม่มีชื่ออะไรโซ่ แถบดอกก็มี ฮ่าฮ่า ก็เหมาะสำหรับสายสร้างอะแต่ว่าเราคงอาจจะไม่ได้ใช้เยอะหรอกเพราะว่าสีมันซีดมันไม่ค่อยสวย เราจะใช้สร้างฟาร์มนี้หน่อยๆโอเคกลับบ้านเลยดีกว่า ไหนลองแวะหน่อยสิ ว่าจะได้อะไร แวะ ต้องแวะต้องแวะ อึบอึบ เปิด โอ้โห ไปคุยกับขี้เหอะไปละ ของไม่ดีเลย ขออนุญาตขุดหินงอกหินย้อยกลับบ้านด้วยแล้วกัน เผื่อให้ทำฟาร์มหินงอกหินย้อย มันจำเป็นมันจำเป็น ถ้าเกิดเราวางเฉยๆ มันก็จะไม่ติดใช่ไหม แต่ถ้าเราวางกับไม้ล่ะ มันจะเป็นยังไง ติด โอ้โห ได้ไงเกิดเลยคุกกิ้ง โอเคสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ใครชอบแต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดีแดดตีแม่งเลย เฮ้ย อะไร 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 อะไร